เจ้าสบายดีมื้อนี้สิพา เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาว่าเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของท้าวรถเกษมเนาะนี่อันนี้แม่นท้าวรถเกษมเนาะหันหน้ามาดู
อ่ะสบายดี
เจ้าเออสบายดี เอฟ ซี เพิ่นว่าเนาะมื้อนี้เจ้าอยู่เฮือนกับไผแหน่
เฮือนผู้เดียว
เฮือนผู้เดียวเจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังเผาตะกะ
โอ้เผาก้านี่เนาะพี่น้องเฮือนเราเนาะเราเผาตะกร้านี่ตะกร้าเราเนาะไปย่างไปเบิ่งตะกร้าพ่อเจ้าได้สั่นไปไสสั่น
พอเมื่อบ้าน
โอ้พ่อเราเมื่อบ้านแม่ไปไปหาเห็ดบ่
โดย
แม่เราก็ไปหาเห็ดเพาะเนาะพี่น้องเนาะมาขายพอได้ซื้อกินในชีวิตประจำวันเนาะอันนี้แม่นกะเราเราก็เผากะเนาะแต่ละมื้อถ้ารถเกษมเราเป็นเด็กดีเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้สิให้เราพาไปเบิ่งเฮือนเราเนาะว่าเราเฮ็ดหยังแหน่เนาะเลี้ยงหยังแหน่อยู่ในเฮือนเราชีวิตการเป็นอยู่ของเราเนาะอันนี้ก็แม่นเฮือนเราเนาะแม่ก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะอยู่เราผู้เดียวพาย่างเลาะไปเบิ่งทางหลังบ้านว่าเราเลี้ยงหยังแหน่อันนี้ก็สิเป็นเฮือนครัวเราเนาะเฮือนก็สาบบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็ก็แล้วแต่บ่ทันได้สาบเนาะนี่เป็นห้องน้ำเราอันนี้ก็สิเป็นคอกคอกเป็ดบ่
ออกหมู
โอ้คอกหมูนี่เด้นี่หมูเนาะคอกตัวนี้เด้ซั่นคอกหยังนี่
ขอไก่
คอกไก่ไก่แล้วเนาะอันนี้หมูแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราเลี้ยงหมูชีวิตประจำวันของเราก็แต่ละมื้อก็ยามมื้อเช้าก็มาเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่คือว่ามีห่านนี่บ่เจ้า
โดย
โอ้อยู่ไสล่ะห่าน
มันมันไหลมันไป มันไปหากิน
ปล่อยออกไปหากิน
โดย
โอ้แม่นบ่จังหั่น
โดย
เอิ้นเอิ้นมันมาดูมันมาอยู่บ่เอิ้นเออเอิ้นมาเบิ่งมีห่านพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเราเลี้ยงเลี้ยงห่าน อันนั้นแม่นห่านเราเนาะอันนี้มันออกไปหากินอยู่ทางนอกเราปล่อยเนาะเป็นห่านหมูเราอันนี้ก็เป็นทุ่งนารอบๆแถวเฮือนเราเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะชีวิตการเป็นอยู่ของท้าวรถเกษมช่วงนี้แม่นช่วงฤดูเฮ็ดนาตกกะเนาะถือว่าพ่อแม่ก็มอบหมายให้เราเผากะแต่ละมื้อเนาะส่วนแม่ก็ไปหาเห็ด <coughs> หาเห็ดเนาะมื้อหน้าสิพาพี่พาน้องอ่ามาติดตามเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของเราอีกเนาะมาพบกับแม่เราเนาะแต่มื้อนี้แม่เราบ่อยู่เนาะมีแต่เราเราผู้เดียวเนาะมื้อเช้านี้กินข้าวกับหยังท้าวรถเกษม
มนกบ
ป่นกบโอ้ไผไปหา
น้าบ่าว
โอ้น้าบ่าวเฮือนไก่เอามาให้เนาะอันนี้แม่นท้าวรถเกษมเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ท้าวรถเกษมในเด้อเนาะถ้าหากว่าอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเนาะก็คอมเมนต์มาเนาะหรือว่าอยากให้เราฮ้องเพลงหยังก็ให้ เอฟ ซี เอ่อบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็คอมเมนต์มาเนาะสุดท้ายท้าวรถเกษมอยากฝากหยังให้ เอฟ ซี
ฝากกดไลค์กดแชร์
แต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เนาะเอาการบันทึกวิดีโอก็สิจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจเด้อทาง เอฟ ซี เอ่อที่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์เนาะให้ท้าวรถเกษมเพื่อเป็นมีแรงใจหรือว่ากำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเอาก็สิจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ